กระปู
กระปูค่ะ
จักบาทกระปูน่ะ
20ค่ะ
กระปู20 บาทแล้ววะเจ้าเก่าเจ้าเดิมมาขายประจำ
แน่จ้า
โอ้ปลาแดกปลาแดกจักบาทปลาแดก
9 บาทค่ะ
ปลาแดก20
ค่ะ
บักไอ้
สมอ10
สมอ10ผัก
ผัก10ค่ะ
ผัก10
ค่ะปู10ค่ะ
กระปูกระปู
ค่ะกระปู
กระปูจักบาทก็ กระปูจักบาทก็
9 บาท
20
5ค่ะ
ฮะ
25
25
ค่ะ
ยังมีหาอีกอยู่
ค่ะ
เอา
5 บาท
จัดไปถุงหนึ่งถุงหนึ่งถุงหนึ่ง
ก็ไม่ดีจะทั้งถ่ายรูปทั้งเอาเงินให้ ขอบคุณค่ะ
อ้าว
นี่นั่งมาแม่นั่ง
25 บาทแล้วว่ากระปู ก็เป็นการยินดีต้อนรับเข้าสู่วิถีไทยลาวครับวันวิถีไทยลาว มื้อนี้ก็พามาเดินตลาดนัด บ้านห้วยฝายครับเป็นตลาดนัดชาวบ้านเป็นตลาดนัดโคกระบือครับมีทุกวันเสาร์ด้วยครับ กับผมจะพาพี่พาน้องมาเบิ่งภาพบรรยากาศว่าเพิ่นมีหยังขายเนี่ยครับเป็นตลาดนัดชาวบ้านก็ อาจจะเป็นของขายแบบบ้านๆครับว่าจะมีหยังครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่พาน้องย่างชมครับ โคตรโคตร โคตรปลา บ่จักปลาดุกปลาคอ ปลาดุกปลาข้อ มีในโตหน่อยโตใหญ่ มีทั้งโตน้อยโตใหญ่ ครับ ปลาคอเหรอ โตบักใหญ่ นี่ครับ ลายอีหลี ดีตึงตึง ปลาดุก ปลาคอปลาเข็งอยู่ในกะละมัง กบ โตหน่อยโตใหญ่มีเบิด โคตรหลาย สุด ซุ่มอยู่ในถุงก็มี ซุ่มใส่ถุงไว้ก็มี โคตรไป ปลาทั้งนั้น
เออนะคะ
นี่ต้อง ตัวกำลังงามก็มี ตัวงามงามสวยสวย ลายคือเกาเขียด โอ้เราได้ว่าเป็นถังเป็นถังเลย ลายอีหลี
ค่ะเขียดถุงละ100จ้า
เขียดข้าค่ำเขียดน้อยเขียดโม่ มีเบิดคูยาง นี่ครับเขียดโม่
เขาละคือเอาของไปหาบ่ได้เด้
แม่น
มกกินเดียวเขาก็อิ่ม
ตามที่หาได้มันของง่าย
จะข่อยหามาได้
แม่น มายามใดก็เห็นยามนั้นเนาะ เพิ่นหาได้ โอ้เบิ่ง เบิ่งครับ เพิ่นใส่ไอ้กล่องมาแนวนี้ แบบหลาย เขียดโม่เขียดขาค่ำ หอยเดือ เขียดหน่อยมีคู่อย่าง มองซี่ มองซี่มองปลา
จ้า
นี่ครับบักม่วงอยู่ป่าอยู่ดอนบักม่วงธรรมชาติครับเป็นบักม่วงบ้านเฮาแต่ก่อนครับ เขาเอิ้นม่วงป่าม่วงซี่ จักบาทถุงละจักบาทถุงละ20ขายถุงละ20โอ้ยมักแตงถุงละ20นี่ครับ ก็มีคนสนใจคือกันครับเป็นม่วงป่า ม่วงซี่ ก็ค่อนข้างที่จะหากินได้ยากแล้วล่ะครับพี่น้อง ส่วนมากเพิ่นก็จะมาหาซื้อเอาน้ำตกลงตลาดแนวนี้ครับ นี่ครับ เป็นมักแตงสมพัก
20 บาทบักม่วงปลาบักม่วงดอน
แน่นอนแล้วบักแตงเรา ขายไข่เป็ด
เป็ด
ไข่เป็ดขายจักบาทไข่เป็ด
50
50บักหอยบักหอยบักหอย
20 บาท
บักหอย20 บาท เอาบักหอยนะเอาบักหอย หอย20 บาท อันนี้มันเป็นขี้กุ้งบ่ ขี้ตกได้นอนเนาะขี้ตก ขี้ตกเป็นขี้ตกจากธรรมชาติธรรมชาติขี้ตก
เอากองหนึ่งเหรอ
ของละ20เนาะ แม่นแม่นเอากองหนึ่ง
หักไรเนาะ มันยังเย็นมือ
ขี้ตกนี่ขายจักบาทขี้ตก
20 บาท
ขี้ตกก็20ขี้ตก20เหรอ
เอาไข่เป็ดไง
อ่ะ
หัวเขามีเงินทอนเด้อเจ้าของคนนี้นะ
แล้วเขาคนไปทางไหน
เจ้าของไปวังหันนอก
<laughs>
มีใบดอย
อ่ะ เปลี่ยนให้เนี่ย
เป่าหลายเพราะว่า
กระปู
ปูค่ะ
จักบาทกระปูน่ะ
20ค่ะ
กระปู20 บาทแล้ววะเจ้าเก่าเจ้าเดิมมาขายประจำ
แม่จ้า
โอ้ปลาแดกปลาแดกจักบาทปลาแดก
9 บาทค่ะ
ปลาแดก20
ค่ะ
บักไอ้
พ่อสี
สมอ10ผัก
ผักสีค่ะ
ผัก10
ค่ะผู้สีค่ะ
กระปูกระปู
กระปู
กระปูจักบาทก็ กระปูจักบาทก็20
ค่ะ
ฮะ
ค่ะ
25ยังมีหาอีกอยู่
ค่ะ
เอา
5 บาท
จัดไปถุงหนึ่งถุงหนึ่งถุงหนึ่ง
ก็ไม่ดีจะทั้งถ่ายรูปทั้งเอาเงินให้ ขอบคุณค่ะ
อ้าว
นี่นั่งมาแม่นั่ง
25 บาทแล้วว่ากระปู
คนรีวิวแล้วว่า
<laughs>
มาเลยมาเลยหนาโน่นน่ะ
ยังมีอยู่เนาะหมักสมหม้อนี่เนาะ
ค่ะ10 บาทเอานั่นนี่ล่ะ
โอ้ยถือไปจะได้กินบ่เบิด
จ้องจง
หมักสมหม้อ
ยังอยู่10 บาทยังอยู่10 บาท มันบ่พอ 5 7 8 9 10ทำไมจะไม่พอเอายังอยู่10 บาท ไปสัก เรื่องเดียวไปนี่10 บาท
ขอบคุณครับเกลือเท่าไหร่นั่น
เกลือข้าว
มะเขือเศร้า อันนี้อยาก
10 บาท
อันนี้พอขี้ข้านไปพัดแล้วเอามะเขือนั่นเอามะเขือ
เอาเกลือเนาะ
เอามะเขือมะเขือ
โอ้ยเกลือข้าวว่าไหนมันเงินข้าวแล้วเลย
มะเขือเศร้า
เอ้ย
เขือเศร้าเขือ20เขือ20พริกจักบาทพริกอะ
พริกข้าว
พริกกะเศร้ารายการละ
10 บาทก็มีพริกใหญ่
เออ
พริกใหญ่10 บาท
พริกหยวกนี่10 บาทแล้ววะ มะนาวมะนาวเท่าไหร่
มะนาวสาว
มะนาวก็เศร้ารายการละเศร้า มักบกจักบาทบกนั่น บก20 บาท มักบก20 บาท อันนี้จักบาทนี่ อันนี้จักบาทนี่
10 บาท
10 บาทเอาบกของเศร้า
3 อัน 50
เอาเศร้าเอาเศร้า มะฮุงเจ้าบาทหรือฮุง มะฮุง20 บาท มากขมขนาดมากขมแมนอยู่ ใช้ร้านหน่อยมากบ่มาขายบ่ม่วงอีกบ่
เพิ่นนั่นแม่หอบแม่ใหญ่เพิ่นหอบมันไปกรุงเทพ
ไปกรุงเทพแล้ว
ไปกรุงเทพว่าบ่มีเงินซื้อให้ลูกให้หลานกินพ่อแม่มันป๋า
อืม
อันนี้ หอบมันไปกรุงเทพอ่ะ
อืม โอ้เท่าก็คักหลายหนอเท่า เทิงเท่าเทิงหมักพริก เท่าก็เท่าแบบงาม เท่างามๆสวยๆ กันครับ เขียดโม่เขียดโม่จักบาทเขียดโม่ เขียดโม่50 บาทแล้ว
ก็อย่างเดียว
มีเท่ามีบักแข้งมีวัตถุเนี่ย บักพริกบักพริกงามๆ
พริกงาม
เอาพริกงามๆงามไม่ดีบักพริก
20 บาทค่ะ
ทั้งงามทั้งสวย ทั้งงามทั้งเผ็ดรับประกันเผ็ดแล้วอะ รับประกันเผ็ด
งามแล้วค่ะ
ผักกระเดาแล้วก็ลวกแล้ว ผักกระเดา
ช่องไหนเนาะค่ะนี่
เอ้ย มะกอก ส้มผักขี้ยาง ขี้ยางมาเอาไว้ไฟเนาะ
ได้อันนี้
ไม่มะกรัวค่ะ ต้นนั้นมะเขือพานต้น
ผักชี
ยอดมะอือ ยอดมะอึ
ผักชีมีบ่ค่ะ
นี่ครับ หลังจากไปตลาดนัดมาครับพี่น้อง ผมก็ได้ซื้อปูครับ เป็นปู ซื้อปูซื้อหอยมาครับ จะมาปล่อยครับ มาปล่อยให้เพิ่นกลับสู่คืนธรรมชาติครับพี่น้อง นี่ครับ กะผู้ใดเห็นคลิปนี้ กะมาเอาบุญนำกันเด้อครับ นี่ครับ เป็นการปล่อยปู ปล่อยปูปล่อยหอยครับพี่น้อง นี่ครับก็ให้เพิ่นกลับสู่คืนธรรมชาติครับ ก็ตัวมีทั้งตัวน้อยตัวใหญ่ครับ นี่ครับ เพิ่นก็บ่อยากลงน้ำกระเทือนครับ ปูผู้ นี่ครับ นี่ครับ ลอยน้ำแดงๆๆๆ นี่เพิ่นได้น้ำใหม่ เพิ่นดีใจหลาย นี่ครับ นี่ป้ายคืนสู่ธรรมชาติ นี่ครับ นี่ ฮะ ลอยน้ำอ่องลองอ่องลองไปแล้ว ปล่อยหอยครับ ฮะ นี่ปล่อยหอย นี่ครับ ปล่อยหอย หอยก็ตัวบ่ใหญ่เด้อครับพี่น้อง หอยตัวไม่ใหญ่ เลือกตัวน้อยๆมาปล่อยครับ เพิ่นก็น้อยๆเพิ่นก็เอามาขายครับพี่น้อง เป็นการทำมาหากินครับ ก็บ่ว่ากันพี่น้อง ก็ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ ก็ให้คนได้หาอยู่หากิน ให้เพิ่นได้ออกลูกออกเต้า สืบต่อต่อแนวไปคือเก่าล่ะครับ นี่ครับ นี่ครับ มาปล่อยอยู่ใต้สะพานครับ อยู่เป็นห้วยเป็นฮ่องเป็นคลองธรรมชาติครับ อู้ เพิ่นเป็นอีหยังนอนี่เนาะ ลอยน้ำอ่องลองเลย บ่แม่นตายเด้อครับ เพิ่นฟูน้ำ นี่ครับ เพิ่นฟูน้ำอ่องลองอ่องลองขึ้น นี่ครับ เพิ่นฟูน้ำอ่องลองอ่องลองแนวนี้ เพิ่นได้น้ำใหม่ครับ เพิ่นถืกน้ำ เพิ่นถืกน้ำ น้ำก็ค่อนข้างที่จะเย็น อากาศก็หนาวครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ เบิ่ง นี่ นี่เพิ่นก็ลอยอ่องลองอ่องลองอยู่นี่ นี่ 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 นั่นเพิ่นลอยน้ำ ปูลอยน้ำ นี่ อ่องลองอ่องลองไปเลย ลางตัวก็หม่นครับ ลางตัวเพิ่นก็หม่นลง หม่นลงขี้ดิน นี่มาหอยเพิ่นก็หม่นลง นี่ครับ หอย นี่หม่นลงไปนำหอยเลยนี่ <laughs> นี่ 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 ปูตัวนี้ตัวผู้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาบุญนำกันครับ ผู้ใดมาเห็นคลิปนี้ก็ขอให้บุญนำกันหลายๆครับ